สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ วันนี้เลก็จะมาเล่นเกม ROV ในโหมด Carano Chess อีกแล้วค่ะ รอบนี้นะคะเลจะเล่นเป็นหมวดสัตว์ป่านะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเอาชนะเป็นที่หนึ่งได้หรือไม่ มาลองดูกัน มาค่ะ เราก็จะเริ่มเล่นกันเลยนะจ๊ะ เลก็จะหยิบเป็นตัวไฮยาเตะก่อนนะคะ แล้วก็กิลเดอร์ นี่ค่ะ ตัวแรก ของเรานะคะ คือกิลดอก นี่ใส่ไปเลย ไป มาลุ้นกันนะคะว่าเลจะเอาชนะได้หรือไม่นะ มา ไม่มีสัตว์ป่าเลยนะ เลยเอาเป็น ไฮยาเตะอีกตัวหนึ่งเด้อ แล้วก็ใส่ให้กิลเดอร์ มีคนเล่นสัตว์ป่าเหมือนเราไหมเนี่ย น่าจะแพ้นะคะทุกคน นี่ แพ้ทุกคน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่ เราได้มา2ตัวแล้วค่ะทุกคน เราจะ ใส่ตัวนี้ไปเลยแล้วกัน โอเค แล้วก็ลบทิ้งไป ให้ ตัวนี้เป็นตัวแบก เอ้า <laughs> เราลบไฮยาเตะออกก่อน เพราะเราไม่ใช้อยู่แล้ว เขามีตัดเลือดแล้วค่ะทุกคน เขาบอกว่าไฮยาเตะต้นเกมจะเก่งนะคะ มาดูกัน เงียว <laughs> เอ๊ะ ไม่รู้ว่าสัตว์ป่ามันจะมีครบ8ตัวไหม มี6ตัวเองนะทุกคน งั้นเดี๋ยว จะเอาอะไรเล่นเพิ่มดี ว้าว ได้แรด ถ้าได้แรดจะมี2ดาวเลยนะ งั้นเดี๋ยวจะเอาวีล่าเล่นตัวหนึ่งนะคะ มีไหมอ่ะ เดี๋ยวเลยจะเสริมเป็นวีล่านะคะ เพราะว่าสัตว์ป่ามันมีแค่6ตัว มันมีได้แค่6ตัวค่ะ เลต้องการ8ถึง9ตัว เอ้า งั้นเดี๋ยวจะเล่นหมวดตัวนี้เพิ่มไป3ตัวแล้วกันเนาะ เป็นอันเนี้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู นี้เราได้สัตว์เพิ่มมาแล้วนะคะทุกคน เราก็เพิ่มไป นี่ เลจะเล่นเป็นตัว เป็นเนี่ยค่ะ 3ตัวนะคะ มันมีวีล่ามาหลอดแล้วก็ตัวเนี้ยค่ะ ตัวขาดนะคะ มาดูกันนะว่าสายสัตว์ป่า จะสามารถเอาชนะที่1ได้ไหม ชนะนะคะ เราจะเอาใส่ให้วีล่าเลยเนาะ วีล่าเป็นเมดเนาะ นี่ โอเค ไม่มีสัตว์ป่า เราก็จะใส่กบลงไป โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็จะเล่นเป็น หมวดสัตว์ป่า ขอดูหน่อยว่าเขาเล่นอะไรกันบ้าง ว้าว เลจะพยายามไม่ให้เหรียญน้อยกว่า30นะคะ สู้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 ชนะได้ไหม ชนะได้ไหม ทุกคนว่า เงียว นี่เลจะใช้อันนี้นะคะ ชุบ ให้กับวีล่า ให้วีล่าอยู่ตรงกลาง ชึบ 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 กดครั้งหนึ่งนะคะทุกคน ไม่มีตัวที่เราต้องการเลย ก็กดเพิ่มตรงนี้ไปนะคะ แล้วก็เลยจะเสริมเป็นตัวแทงไปนะคะ สัตว์ป่าเราขาดปลาหมึกกับ เบลดัมนะคะ แล้วก็อันนี้เราขาดมาหลอด แล้วก็วอขาด เราต้องเพิ่มเวลไปอีก เพราะว่าเราต้อง โอ้ เราแพ้ อู่ที่หนึ่งเขาไม่เคยคะแนนลดเลยค่ะทุกคน ว้าว เอาแล้ว โอเค เรามี2ดาว2ตัวนะคะ โอเค ที่หนึ่งเขาเก่งมากเลยอะตอนนี้สถานการณ์ยังไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะ แต่ว่านักล่าพรหมจรรย์นี่คือ <laughs> เขาคะแนนไม่ลดเลยอะทุกคน โอ้โห เราแพ้มา2รอบแล้วนะคะ เอะ เอะ เราจะไม่ยอมแพ้ค่ะ อุ๊ย เราไม่มีตัวละครไปสู้แล้ว เราต้องเอาสักตัวหนึ่ง ครับ ไม่เป็นไร ใส่ไปก่อนนะคะทุกคน ไว้ตรงนี้ดีแล้ว <laughs> น้องๆคนไหนอยากให้เล่นสายอะไรหมวดอะไรตัวอะไรสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ ชัวร์ จะชนะไหม จะชนะไหมทุกคน จะชนะ อุ๊ย เขามีตายเกิด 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 อุ๊ย เราชนะได้ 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 เอาแล้ว ว้าย ไม่มีตัวที่เราต้องการเลย เราเวล7แล้วนะคะทุกคน นี่ 3% นะคะ ที่เราจะได้ตัวสีส้มมา เราต้องสู้ เราต้องสู้ เย้ เราจะเอาตัดเลือดนะคะ ไม่คิดเยอะเลยตัดเลือดนี่แหละ <laughs> โอ้ไม่มีเลยอะ นี่ได้วีล่ามานะคะ ใส่วีล่าดีไหมนะ ใส่วีล่าดีไหมนะ ทุกคนคิดว่าที่หนึ่งเขาจะคะแนนลดบ้างไหมอะ <laughs> เอาละ ช้างจะเป็นตัวล้างสถานะนะทุกคน อุ๊ย อุ๊ย แพ้ ยับเยิน ยับเยินจริงๆ <laughs> โอ้ที่หนึ่งเขาเก่งมากอะ เราเอาสมุดดีกว่า สมุด นี้ใส่ไปให้วีล่าคนเดียวเลย จริงๆอยากให้จิ้งจอก เดี๋ยวขออนุญาตเอาจิ้งจอกไปตัวหนึ่งนะคะ กันตัวนี้มาไม่ครบนะ เลยจะใส่วิลล่าไปแทน ตัวนี้เนาะ แล้วก็จะใส่ อะไรให้นางเดีย เดี๋ยวอย่าเพิ่งสั่งอะไรแล้วกัน จะชนะไหมอ่ะ เดี๋ยวเรียนมาแอบใส่ตรงนี้ก่อนนะคะ เราจะใส่อันนี้ให้ ก็ อันนี้แล้วกัน ชนะแน่นอน ชนะแน่นอน จิ้งจอกก็เก่งเหมือนกันนะคะ เอามาแทนวัวขาดได้ โอ๊ย ตายเลย สู้ได้ไหม สู้ย้อนได้ไหม เย้ อีกครั้งที่เราปลอดภัยค่ะ ไม่มีเลยอ่ะทุกคน เสียวจังทุกคน อุ๊ย ที่หนึ่งเขาคะแนนลดไปแล้วค่ะ เราตัวละครน้อยไหม ไม่น้อยเนาะ เราต้องสู้ๆค่ะทุกคน เอาแล้ว สู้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  ปัง ปัง เย้ ชนะแบบใสๆ เราเริ่มชนะเรื่อยๆแล้วนะคะ 2 รอบติด นี่ ชุบ ไม่มีสัตว์ป่ามาเลยเหรอ เอาจริง เดี๋ยวตาหน้าน่าจะได้เวล8แล้วค่ะ เวล8จะได้ 7% นะ สิ่งที่เราต้องการ จะชนะไหมอ่ะ จะชนะไหมอ่ะ อุ้ย ใสๆ เย้ ชนะรัวๆจ้า ชนะรัวๆ เย้ นี่นะ เราได้มาหลอดมาแล้วทุกคน นี่ เราก็ได้กิลเดอร์มา เอาวีล่าก่อน แล้วก็เพิ่ม นี่ เราเลยจะให้ มาหลอดกระโดดนะคะ แล้วก็ตัดเลือดด้วย เลยจะใส่อันนี้ให้มาหลอดนะคะ แต่สัตว์ป่าเรายังไม่ครบเลยอะ ปัง เย่ ชนะ 3 ตารวดแล้ว เย่เย่ ยิ่งชนะเรายิ่งได้เงินเยอะนะคะ รอบถัดไป เย่ อันนี้เราไม่มีเนาะใช่ไหม อุ้ยมี อันนี้เราก็จะ เอาเป็น ฟื้นฟูแล้วกันนะคะ เราจะเอาให้ จิ้งจอก อันนี้ตัวละครขาดเนาะ ก็จะใส่เป็นปลาไหลนะคะ เรียกว่าปลาไหลไปแล้วกัน มาดูกันว่าจะชนะไหมทุกคน ตื่นเต้นเนี่ยแพ้ไปแล้วนะคะ แพ้ไปแล้วคนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆฆ่าไปทีละคน เจอคนนี้บ่อยมาก อุ๊ย จิ้งจอกเราโดนสลับที่นะคะทุกคน ปัง มาหลดกระโดดทีคือตายหมด ปัง เย้ ดูสิคะมาหลอดทำคะแนนเยอะที่สุดเลยนะ นี่เราจะเอานี้ชึบ เลยอยากได้ตัดเลือดอีกอะทุกคน เลยจะให้เป็นตัว วีล่าละกัน ชึบ จิ้งจอก แพงแสนแพง เราอยู่ที่3แล้วค่ะทุกคน ชนะมา4ตารวด เลขอ5ตา เลขออีก5ตา เห็นไหมคะทุกคน ชนะหรือแพ้ต่อเนื่อง 5 ตาถึง99รอบจะได้เหรียญบวก5นะคะ แต่ว่าใครจะอยากแพ้น้องก็ต้องขอชนะรัวๆ ต้นเกมคือเราแพ้ได้ แต่ว่าหลังๆอ่ะมันเริ่มลดคะแนนเยอะไงคะทุกคน อุ้ยเราแพ้ มีสิทธิ์แพ้อะ เราสู้เขาไม่ได้เลยอะ จิ้งจอกค่ะ อุ้ยนี่ไง มาแล้ว ตัวไหนซ้ำบ้างจะเอาออกนะ นี่ตัวนี้นะคะ เลจะให้ตัว ปลาหมึกก่อนนะคะ แล้วก็ให้ตัวปลาหมึก แล้วก็จะให้ตัดเลือดไปที่ปลาหมึกด้วยนะคะ อันนี้แล้วกัน โอเค เลิศ ครบ8ตัวแล้วนะคะ เหลืออีกตัวหนึ่งเนาะ ใช่ปะ ใช่ใช่ บอดำ บอดำ ถ้าวอลขาดมาเลจะไม่เอาแล้วนะคะ หรือจะเอาดีนะ เพราะว่าเราทำภารกิจนี้เนาะ เอ้ยชนะชนะ เออพอมีปลาหมึกมาโอเคเลยอะ เย่โอ้ยเขามีตายเกิด เอ้ยเราแพ้ทุกคน เขามีตายเกิด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร คือตอนนี้เลยอยากได้9ตัว ทำยังไงดีทำยังไงดี ขออนุญาตลบ ไม่ลบดีกว่า จะชนะไหมอะทุกคน โอ้ยทุกคน เขามีวอลค่ะ โอ้ยทุกคน เขามีวอลค่ะทุกคน และแล้วเราก็ชนะนะคะ อุ๊ยวอลขาดมาทุกคน งั้นขออนุญาตลบตัวนี้เนาะ ก็ใส่วอลขาดไป นี่ 3แกล่งนะคะ เราจะให้ วอลขาด เย่ มาดูกันนะว่าจะชนะได้ไหม เราเหลือแค่บอลดัมอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะครบตามเป้าหมายของเราแล้วนะคะ นี่ ไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆ นี่วีล่าเราจะ3ดาวแล้วทุกคน อุ๊ย เราใส่ให้ใครเดียววอลขาดเลยเนาะ นี่ ได้ขออนุญาตเพิ่มเลยนะคะ ชึบ เราใส่อะไรไปก่อนเดี๋ยว เราขอเอาตัวนี้ไปก่อนละกัน เพราะว่าเราขาดบอดัมตัวหนึ่งเนาะ คือตายแค่คนเดียวเองอะทุกคนมันแบบเกมตึงมาก จะชนะได้ไหมอ่ะ อุ้ยทุกคนเราดูดิ เราแพ้แบบยับเยินมาก โอ้โห โอ้โห ยืนนานด้วย อุ้ยทุกคน ได้ไหม เย้ โอ้ย หัวใจจะวาย เราเลือดเด้งเรื่อยๆทุกคน มันเป็น skill สีเขียวเห็นไหมคะ ที่เลอยากได้ อันนี้เลจะเอาตายเกิดให้วอลขาดนะ เพราะว่ามีประโยชน์มาก นี่ ไหนอ่ะ อันนี้เลจะขอหมุนอีกรอบหนึ่งนะ หมุนอีกรอบหนึ่ง โอ้ทุกคน นี่ 3 ดาวทุกคน เอาละ ว้าว ฝั่งเขาก็มี3ดาว ว้าว ทุกคน จะชนะไหมอ่ะ เย้ อุ๊ย สุดยอด ตายเกิดฝั่งเขาก็ใช้ได้แป๊บเดียวเองนะ เอ้ย มีคนตายไปแล้วหนึ่ง บอลด้ามาแล้วค่ะทุกคน บอลด้าม บอลด้าม บอลด้ามมาแล้ว ชุบ โอเคเลย ครบแล้วนะคะค่ะทุกคน มาดูกันค่ะ อุ๊ย ตอนนี้เราที่2แล้ว ว้าว คนนี้คือน่ากลัวมาก เอือทุกคน ทุกคนเราจะชนะไหม นี่ไง พลังของปลาหมึกนะคะ เย้ ชนะ3ตารวดแล้วทุกคน ไม่มีตัวที่เราต้องการ กดไปอีก แต่ว่าเลจะพยายามไม่ถึง ไม่ให้เกิน 30 นะคะ โอเค ไม่มีเนาะ ว้าว เราที่1แล้วค่ะทุกคน เหลือ 4 ท่านนะคะ ฝั่งเขาก็โหดเหมือนกันเด้อ ว้าว ชนะใสๆ อุ๊ย เขามีแต่เกิด เอาแล้ว ชุบ อีกครั้งหนึ่ง ว้าว มาหลอด 2 ดาว เหลือ3คนแล้วค่ะ เย้จริงๆเราไม่ควรเอาบอลดัมเข้ามานะคะ เพราะว่าจะทำให้มันคุมศัตรูอะค่ะ ถ้าเป็นบอทเนี่ยเห็นไหมคะ เราจะไม่สามารถทำร้ายศัตรูได้ แต่ว่าอันนี้ได้อยู่ จิงจอก โห เอ้ย เราลบตัวนี้ไปก่อนนะ เขา เลยอยากได้เป็น3ดาวนี่ไงทุกคน เย้ แล้วก็เอามาได้ เห็นปะ ว้าวทุกคน เราจะใส่อันนี้ให้ตัวอะไรเดีย ให้ตัวนี้ แล้วก็ตายเกิดให้กับตัวไหนดีอ่ะ อุ๊ยทุกคนใส่ไม่ทัน ตายเกิดให้ตัวไหนดีอ่ะ ให้อะไรดีอ่ะ ให้นี่ก็ได้ ให้พี่ปลาหมึกของเรานะคะ ชนะไหม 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 อือ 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 วายแพ้คู่ทุกคน เงียว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราจะดูดเลือดเขามาอีกนะ ใส่วีล่า เราจะไม่ยอมแพ้ทุกคน จะไม่ยอมแพ้ ชุบ เขาเหลือเงินเท่าไหร่ 23 บาท ได้อยู่ได้อยู่ หรือเราจะกดเพิ่มดี เผื่อได้วีล่า3ดาวนะทุกคน เอาละ เอาละ เรามีตายเกิด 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 เย้ ได้ไหมอ่ะ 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 อุ๊ย เย้ เราแพ้คู่ค่ะ แต่เราชนะ เย้ อีกครั้งที่เราปลอดภัยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอจบ เกมเพียงเท่านี้ แล้วก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนสามารถกดติดตามเลยนะคะ แล้วก็สามารถกดหัวใจได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย คลิปต่อไปจะเป็น ตัวละครอะไรหรือว่าจะเป็นสายไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกเลยได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะเล่นตามเนาะ บ๊ายบาย